ร้านนี้เด็ดเหินฟ้าก๋วยเตี๋ยวเรือดีดีพี่น้องครับสวัสดีที่ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีครับบรรยากาศเดินทางมาอุบลราชธานีครับมาหาไอจอนี่เมื่อปราบนะครับถูกคำสั่งเรียกตัวด่วนมือนี้นะครับเราพักกันที่ห้องพักสบายดีศรีเมืองใหม่ครับ หลังจากตื่นแล้วเจ้าของห้องพักคนว่าโอ้โหไอ้แต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บต้องมาหมองนี่เด้อครับตรงข้ามกับปั๊มปตทอำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือดีดี ขอบคุณพี่โจครับฝั่งซ้ายมือครับที่แนะนำมาที่จริงเข้ามาตรงนี้กันหลายเทื่อเด้แต่ว่าบท่านรีวิวพี่น้องเบิงอยู่นะครับความแสบความนัวนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
พี่น้องเบิงถวยไงก็นาจันปองอีกอันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
หือ ก๋วยเตี๋ยวไส้แตกครับ
คือว่าใส่แตกพี่เพิ่นใส่ใส่หลายพุ่นบ่
บอครับ
แบบไหนครับ
แบบหลายๆครับกินจนไส้แตกไหม
อ๋อชามยังไงนี่
แม่นครับ
ชามนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
แม่ค้าโอ้ย
แม่ค้า ฮะ หมูหกสิบเนื้อแปดสิบป้า อุ้ยพี่น้องครับ ผมเบิ่งตามถ้วยแล้วผมคิดว่าตัวนี้บ่ต่ำกว่า ร้อยห้าสิบสองร้อยครับผม ถ้าเป็นหมูหกสิบเนื้อแปดสิบ อาจารย์ปองยกถ้วยพี่น้องมึงเนี่ยเปรียบเทียบเก้าเจ้ากับ หนาเจ้าบ้างเนี่ย ปอด นะครับเอาลุยอาจารย์ปองลุย
เออเออ
เฮ็ดได้สิกินเหลือ
ฮะ
โอ้เฮ็ดได้สิกินเบิด
อุ้ยเบิร์ดครับ
ฮะ
เบิร์ดอยู่แล้ว
แมนบอ
แม่นครับ
อือหือ ไม่ต้องปรุงนะครับน้ำซุปนี่สุดยอดเลยนะครับขออนุญาตมือนี่พาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวครับข้างพานครับผม เออนะฮะ อ่าพี่น้องครับบอต้องปรุงนะครับเด้อมาทานเลย อือหือครับอาจารย์ป่อง
ครับครับอย่าไปลงปรุงนะครับ
เปิด ให้ได้เสียโจให้ได้จะกินเบิร์ดเจ้าเนี่ย
เห็นได้ยินเหลือ
ให้ได้กินเหลือ
เอาจานปองโซ่พี่ว่าแต่ว่า
ดีมกับพี่ภูมิสั่งอะไร
สั่ง
เส้นเล็ก
แตกไหม
ไม่แตก
ถ้าแตกได้กินหมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมด <laughs> อาจารย์ปอนเขาจะเอิญกินตัวละ
อ่ะ
โทษเด้อเอิญไส้แตกครับผมเรียกว่าไส้แตกครับผมที่แรกผมนึกว่าเป็นไส้แตกเพราะไส้เสือใส่หมูใส่งัวบอบอแมนคือความหมายคือไส้แตกคือได้เยอะ
แม่นครับ ครับ
ชามใหญ่ได้เยอะ
แม่นครับ
อันนี้เราอิ่มแบบราชาแต่ราคาแบบชาวบ้านพี่น้องครับกับเหินฟ้าก๋วยเตี๋ยวเรือดีดีดอกครับผม <laughs> นี่แหละเป็นร้านที่สองที่เราไปแสนมาแสนเขาพักเขาพอกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแรกที่เราไปก็คือประทับใจคืออำเภอ
นาแกครับ
นาแกจังหวัดนครพนมครับร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะก็สุดยอดหลายมานี่ก็โอ้โหแจ๋ว เร็วๆนี้นะจะพาไปร้านจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอีกร้านหนึ่งที่บ้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอบันผือจังหวัดอุดรธานีไปยามน้องไส้หลายเอประจักษ์ชัย
ครับ ครับ
ทักอุดรธานีอำเภอบันผือเฮา
อ๋อ
นะครับน้องไส้เพิ่นเพิ่นล่าวงการจากการร้องเพลงแล้ว
อ๋อ
เพิ่นมาอยู่บ้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำนะครับผมเคยไปกินครั้งหนึ่งต่อไปอำเภอบันผือ
ครับ
เข้าไปบันผือแล้วให้แล้วก็ไปเขาเขาก็แวะไปต่อที่ร้านครัวร้านลา
ไม่ให้ต่ำครับ
บ้านบางบงคำบงเนาะแก้ว
ครับ ไม่ให้เสียต่ำครับ
พี่น้องครับ ขากหลายโอ้โห
เอาไปแม่
เฮ้ย
ลุยแม่
อยากกินอยู่แล้วนะผมเพชรให้ค่อยๆพี่ดีม
อืม
มาจับกล้องได้ละ
อืม
อืม สบายดีพี่น้องป้องปลายบ้านเฮาได้ เมืองอุบลราชธานีครับเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรมงามลำเทียบภาษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ครับ มามาแล้ว เสี่ยงแต่พ้นเกาหลีมือเจ้าเชื่อไว้วันเนอร์พี่น้องครับกับบรรยากาศครับ ถามเขาที่มันหน่อย แตกแน่นอนครับผม
มันจะตั้งใจกัน
จากผมพี่น้องครับ ไม่ต้องปรุง น้ำซุปหอม แก้ว
อืม
จานใหญ่ครับ เนื้อแปดสิบ
เอามี
หมูหกสิบครับ
มีแบบ
ตรงข้ามกับปั๊มปตท อำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีครับผม แก้วพี่น้องแก้ว ไม่ต้องปรุง อร่อยแล้ว กินอะไรบ่ได้กินอ้วน
หืม
เอาเมื่อก่อนมาอยู่บ่ครับเดี๋ยวมาถ่ายอยู่ครับผม
หิวครับ
กินกินอ่างอ๋อ
เพิ่มความอยากครับ มีคนกินอ่าง
อืม เอาไปลองแก้ว
เอาไปกันนี้ได้ ห้าบาท
ครับผม ผมกินแล้วผมไอตัวนี้
อืม
มากครับพี่น้องครับมากกินน้ำกันแล้วครับผม ตอนแปดที่เป็นละ
สองออกกะ
ห้านาทีครึ่ง
เฮ้ย
ห้าครึ่ง
อืม พี่น้องครับมากครับ กินอ่างพี่น้องพี่น้องใช่ไหมอุ้ยคุณทาน แล้วก็กินอ่าง ต่อไปจะเปลี่ยนซื้อรายการให้ดอก
รายการนี้ครับ
ตะล่อนแสบ
แต่เรา
ของของของอีฟอร์ซอนเนี่ยเออสแต็กเด็กตามบอกเอ้าเราสแต็ก
ตัวอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกับผมบริการครับ ร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้านะครับ อืม
โอ้โห จับบอกว่าบ่ถึง กินกินกินแล้วทำยังไง
อืม เสียนนุ่มๆพี่น้องครับผม อืม เดี๋ยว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  อืม อืม
เอ้ากินไปแล้วบ่ครับ
กินละ
คือบอลบก
อ๋อใส่ใส่ถุงกันด้วย
ที่มันว่าอยู่เบิดบ่
หลายขวดเลย
ปั๊บเลยครับผม
ปั๊บมาเดี๋ยวนี้ห่วยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมทำไมกินบอลปั๊บเนี่ยครับวันนี้ปั๊บพี่น้อง
หยอกหยอกหยอกครับ
บอสจีฮอนแบ่งเครื่องไปกินตอนเที่ยงเลยบ่ครับแม่ค่ะ ถ้าได้ไป อืมพี่น้องครับสุดยอดครับ เขาก็เห็นนี่แหละสวยไงสิเอาไปกินทั้งอื่นเนี่ยสวยไงเป็นว่าต้องกดร้อยห้าสิบด้วยครับผมเนี่ย หกสิบบาทครับแก้ว แม่ ไม่ครับว่าอยากจ่ายร้อยห้าสิบก็จ่ายได้พอนะว่าสองชามนะแม่ค้าเนาะ
เฮ้ย
อืม แซ่บอาจารย์
ยากครับ
กินมังลากินคนนั้นนอนเขาเดิมอันนี้คือธรรมดานะครับ อืมพิเศษนะครับ
มือธรรมดาธรรมดา
อืม อันนี้ตัวละเก้าบาทครับผม
อืม
แม่น ว่ารูปได้ไหมครับว่า อืม นี่ครับ
เอาอย่างกลางมากกลางที่นี่นะกลางเอา
อืม
เอาวันแคบหน้าเป็นกลาง
แก้วพี่น้องแก้ว แซ่บป่ะเฮีย
อืมแซ่บครับกินแล้วเราจะเดินทางต่อครับ
ตับนะไปกินนะ
เอาคำใหญ่พี่น้องได้แล้ว
เด้
คำใหญ่แล้วต้องเคี้ยวนะ
อ๋อโอ้ย
หามอื่น
อืม
อือหือ อือหือ โอ้ยกินมังลากิน พากินน้ำเปล่าไงไอาจจะพาเลาะ เมื่อเนี่ยก็ว่าเราเด้อหลาเด้อ เดินทางออกจากเมืองเลยพี่น้องครับด้วยคำสั่งด่วนของพี่จอนนี่นะฮะตอนนี้ฝ่าลงมาครับเนื่องจากภารกิจครับเราเดินทางมาถ่ายปอบยายมาครับ เอาบรรยากาศความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮาจากภาษาชาวบ้านหมองนี่แหละนะครับพามาทางอำเภอศรีเมืองใหม่พี่น้องอย่าลืมนะครับเดินหน้าตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับเหินฝากก๋วยเตี๋ยวเรือดีดีแซ่บหลายนะครับอิ่มแบบราชาแต่ราคาแบบชาวบ้านราคาถูกแสนถูกครับ อือหือแจ๋วจันปองแจ๋ว โอ้ย ขากหลาย อืม บอกน้ำซุ่ม คนเป็นคนคักเป็นคักนัวเป็นนัว
ครับ
อืมกินมังลากินเอากินฟองไง เห็นบ่ล่ะ เบิ่งผู้เดียดจอยพี่น้องครับผม
ครับ
กินสบายสามหมดทั้งระเบิดอยู่ทอดหกโมงแรงล่ะ
ของแท้
ขอบคุณพี่โจครับห้องพักสบายดีนะครับมีโอกาสมาทั้งสีเมืองใหม่ต้องการห้องพักไวไฟแห้งน้ำแรงติดต่อกับห้องพักสบายดี สีเมืองใหม่อุบลราชธานีสบายดีสีเมืองใหม่บ่จันจริงๆแล้วเนาะกลับไปกลับมาเดี๋ยวเนาะอืมนะครับผม
สวัสดีห้องพัก
สบายดีห้องพักครับผม แก้วพี่น้องแก้วอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า กินข้าวเที่ยวข้าวบาดดิอืม โอ้ เบิ่งเด้อบักกันหน่อยสิกินเบิดบ่
เบิร์ด
แจ๋ว